สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้มากินแล้วจ้ะยำมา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 กินยำบ้านพี่สูตรเด้อจ้าเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปพี่น้อง อืม มาจ้าจ้ามีอะไรก็ใส่ลงไป แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ จ้าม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 ากินข้าวกับป้าสุจ้า คนสวยเอามาเชียดหน่อยเชียดก่อนจ้าเชียดก่อนมามากินยำมากินยำมาด้วยจ้าเด้อมา มื้อนี้มามื้อนี้ออกนอกบ้านจ้ะโอ้ยเบิ่งผมคุณนาย
กระดาษทิชชู่เต็มเลย
เอามาไว้เช็ดมือ
<laughs> แต่ละคน เอาเช็ดมือเอาใหม่ที่ล่ะ
อ่ะเช็ดมือเช็ดปากปากแดงๆก็ไว้ใจได้กา
โอ้ยว่าปะ so sorry cannot
นะ
<laughs> รุ่นนี้ cannot เช็ดปาก <laughs> เช็ดอย่างอื่นได้
<laughs> นอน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 อีท่านี่แหละพี่น้องเพิ่นคนงามเพิ่น
งำกดงำเรือเนี่ย
อืม มาจ้ามาจ้าแซ่บแซ่บอืมกินได้ไหมพี่สุ
กินได้แต่พี่ไม่ถนัดพี่ต้องกินเบียร์ไง
เอาละเนี่ยมีกุ้งด้วยนะพี่น้อง
อืม
อย่าบอกนะว่าหนูกินคนเดียวเนี่ยนิสัย
ห่อไปกินเลยแต่เขากินบ่ได้เด้อด้า
อืม เป็นหาหิวแล้วดึกๆมาไม่หิวเหรอ
อ้าว บ่ เมื่อเอิญเนี่ยจอดแทรก <laughs> หรือว่าสอดแจ้ง <laughs> เอาแท้ๆเด้อเอาเว้าเรื่องจริงเด้อ
พี่เพื่อนขาด ว่ากินข้าวว่าเป็นยังแต่ว่าเราจะขาดเบียร์
แม่นตัว เฮ็ดงานเบยปานใดก็ข้อยก็ได้กินเบียร์ก่อนน่ะนะวะ
มาเด้อจ้ามากินยำน้ำกันเด้อจ้าเด้อ มาแต่เช้าแล้วจ้ะ ไหล
ให้ก็มีความสุขเด้อพี่น้องมาเจอกันน่ะนะ
ถ้าได้ออกบ้านไปที่ละพี่น้องบ่ยอมกลับง่ายๆดอก
ไป ไปบ้าน
นอกจากจะสิบ่ออก
ไปบ้านเขาเขา take care เราดีแล้วก็ take care เขาที่ล่ะ <laughs> น้องมาหา
<laughs> take care แล้วพี่สาวทำกับข้าวให้ค่ะ
<laughs> sorry
อืม
รุ่นนี้แล้วก็
แหม take care
take care แฮมไปกินเองตัว
เอาเหรอ เหรอ
เฮาเฮ็ดบ่เป็นตัว
สนใจหรอกรอกินก็คงอดตายแล้วทำกินเองเนาะจ้ะเนาะไปบ้านผู้ใดแค่กินเองหมดแล้วจ้ะ
นะคนเฮ็ด อาหารแซ่บก็ต้องเฮ็ดสิ อันเฮาเฮ็ดบ่เป็นติล่ะเฮากินมีหน้าที่กินอย่างเดียวไง <laughs> ก็มีความสุขอยู่แล้วแต่
กินหน่อยกินหน่อยอร่อยพี่
บ่ข้อยบ่ได้มักแท้ๆเลยว่าบ่ก็แซ่บแต่นี่ผัวกินหมดไปตั้งจานหนึ่งเห็นบ่เนี่ยนะ ค่อยจะกินบ่ได้ดอกเวลาค่อยกินเบียร์พวกนี้เดี๋ยวแบ่งไว้หน่อยนึงแต่กิน
ก็ไม่เอาไปอ่ะใครกินหมดนี่ก็ไว้นี่แหละ
เพราะเธอกินให้หมดเลยตั้งนั้นนะ
อืม อืมมาบอ
กินกินให้มันเหลือหน่อยนึง
อืมหน่อยหนึ่ง
เอ้าบอกินบ่ได้จะแซ่บเวิร์น มาสิเออเออโอเค you make beautiful หน่อยนึงสิแล้วก็มา say hello กับ family
<laughs> เพิ่นบอกผัวเพิ่นเพิ่นบอกภาษาคาราโอเกะกับผัวเพิ่นพี่น้อง
อ้าวเขา
หนึ่งเดียวในโลกอย่าถือสาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
อ้าว up to me
เขาเอิ้นภาษารักเขาเอิ้นภาษารัก เขาเอิ้นภาษารัก
เซอร์เบียยังบอกเออ
อื ม
can you stop อย่างก็ take care for อย่างก็
What you want?
what you want อ้าวแต่เขาก็
ถามผัวว่าจะไปจอดรถตรงไหนถามผัวว่า What you want?
อ้าวก็เรียนมาน้อยจบแค่ป .สี่ เอลอย่างก็คอย
ไม่เอาไม่เอาเอาคำเอาคำคำพี่น้องตลกตลก
อืม
ไม่เผยเก่งหรอกจ้ะแต่ว่าอืมแต่ว่าหันบ่อดตายนะจ๊ะเนาะไม่เผยเก่งหรอก แต่มาอยู่สิบกว่าปีก็ยังได้ซ้ำนี้
แล้วก็มีความสุขดีได้ล่ะ อยากดีมีจนขอให้มี มันก็มีความจริงใจแค่นั้นจบ
ยิ่งต่อไปนี่ มีแนวมีแนวหนุ่มมีแนวโนนว่าสี่สี่โสดยิ่งบ่ได้ภาษาอังกฤษเลยนะจ๊ะโสดเนี่ยบ่มีผู้ใดเว้าภาษาอังกฤษนำเลยเด้ เฮ็ดจำสิโสดนะจ๊ะพี่น้องจ้าโสดอีหลีนะจ๊ะพี่น้อง
สาบาน
โสดอีหลี
ชัวร์
อืม
ไป
มีมีเบิ่งท่าทางเราคือสิโสดอีหลีรอบๆเนี่ย โสดสนิทนะจ๊ะ
งามปานนั่น
อันบ่ได้เมาเด้อจ้ะตาเป็นแบบซี่บ่ได้เมาเด้อจ้ะบ่ทันได้กินได้เพิ่งเพิ่งยกนะ
เขาไม่ได้กินเขากินเรากินก่อนเพื่อน
เออเพิ่งยกจ้ะบ่ได้เมาเด้อจ้ะเห็นตาแบบนี้บ่ได้เมาเด้อจ้ะบ่ได้เมาเด้อจ้ะ
เรากินมาแพ็คหนึ่งแล้วค่ะ อันค่อยนี่เมา ก็เป็นอย่างนี้ก็สนุกสนานบ่ได้ย่านถือนะ
พี่ ลองซื้อหอมแขกมากินอ่ะหอมไอ้แดงๆอ่ะหวานหวานมากอร่อยมาก
แล้วพี่
หอมแขกอ่ะ
ไม่รู้ นะเวิร์นมามา say hello
Say hello be in Thailand.
นี่เนี่ย Big in Thailand
I send for is a son in Thailand too.
เออ เออ
Say hello.
you say you say
Hello.
เออ
Hello.
Not see you. You have to come down little bit, Bernard. That's it.
Yeah, that's it.
แฟนพี่สู่เขาค่ะ
Happy family you say.
Happy family
สวัสดีครับอาจารย์นะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจ้ะ
โอ้ได้อยากอยากคุยกับ คนไทย
อ๋อ
เขาบอกสวัสดีครับโอ้โห
อืม
so- sorry ได้จะ จริงจก
Thank you.
เออ thank you เขาก่อนที่ขอบคุณครับก่อนที่เขาจะไปนั่นน่ะ
อืม
หรือจะอยู่นั่ง
ก็บอกบอกก็ขอบคุณเขา
บออันเขาน่ะนะ
ตายแล้วคุยกับคนเมาแต่อันนี้ไม่ได้เมานะแต่ตามันเป็นแบบนี้วันเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้ตื่นแต่เช้าหรือเปล่ารู้
หน้าก็บ่แต่งคอยนะแต่งตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาค่อยขายของ
เบิ่ง
คนแต่งสวยสู้คนบ่แต่งบ่ได้ โอ้ยกูละเงิด <laughs> บ่เป็นหยังดอก ยอมแพ้
คนหนึ่งก็แบบสีแบบจัดจ้านเลยคนหนึ่งก็แบบแบบจืดชืด
เออถ้ามันผู้งามกว่าข่อยเลยน่ะ
เอาก็อย่าว่าจังสั่นท้อมันก็ตามอายุมันไขมันนั่นล่ะ
เอาเขาก็บ่อยากแก่ตัวข่อยห้าสิบสี่เด้อตอนนี้ <laughs> ค่อยรู้อยู่แต่ก็เป็นสรีนะหึง บ่ได้ย้านเลยนะ
มันก็งามตามอายุมันนั่นล่ะ
<laughs> สนุกเด้อล่ะก็บ่ได้ย้านเฮ้ยเนี่ยแหละว่ะ
คือกินบ่รอพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพี่น้องบ่กินน้ำแม่เงือดไหลบ่กินน้ำมันแม่เงือดไหลเงือดไหล เงือดไหลแซ่บก็แซ่บ
สีเป็นตะเพชรแต่นะบอกทรง
บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ดซื้อซีดปากซื่อๆ
อืม
บ้านเพิ่นน่ะสีสันบันเทิงจ้ะ เบิ่งแตหน้าเพิ่นก็ฮู้
เออ โอ้ย
อีหยังสีแดงเบิดทั้งบ้านจ้ะบ่อยากให้ถ่ายให้เบิ่งดอกจ้ะไว้มื้อรู้สิถ่ายให้เบิ่ง
โอ้ย
แดงเบิดบ้านจ้ะบ้านเพิ่นน่ะแดงแต่ผมพอจ้ะผมเพิ่นก็แดงจ้ะ
โอ้แดงที่ไหนดำ บ่ไปย้อมจะเทียแต่ก่อนมักผมแดงอยู่เด้อ
ไม่ได้ว่าผมว่าผม
เอาผมเออ
นั่นไงคนเมากับคนไม่เมาคุยกันนั่นมันจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะจังน้อยกระจกตากันได้พี่น้อง
อาก็แมนเด้อ <laughs> อ้าวเธอไม่กินจะมาจกตาฉันได้ไง
ที่ละเอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดอะไรว่าชีวิตเมืองนอก ลำบาก ก็บ่ลำบากด้วยล่ะบ่ได้ไปไหนเห็นนะ
<laughs> เขาบอกว่าให้ให้อย่างเขาว่าอย่างว่าให้ที่ว่าอันที่เขาเขาพูดเองว่าให้ขี้สร้างมาเบิ้งว่านั่นน่ะอย่างอันที่เขาอันคำพยานะ
อืม เอาไม่รู้
มาเบิ้งมาเบิ้งอันนั้นนะเขาเขาเขาเคยเดี๋ยวล่ะ
อืม ผู้ใดว่าผู้ใดลำบากผู้ใดลำบากเด้อจ้ะ ผู้ใดว่าสบายบ่ได้สบายเด้อจ้ะ
เออคือว่าเหม็นแถวะ <laughs> ทุบเด้อไปขายของกันเรียกมานี่
บ่ลำบากบ่สบาย อยู่ที่ว่าคุณสิโปงได้บ่อยู่เมืองนอกนะจ้ะเนาะ
วันนี้ก็บ่ได้สบายเด้อ <laughs> ไปเถียงกันลูกค้าโอ้ย ว่าภาษากันบอกเก่งโอ้แต่ก็รู้เรื่องขายได้นะยังงงๆเดี๋ยวนะ <laughs> เอ้า พี่ขายคนเดียวตั้งน่ะ <laughs> เอ้าสิบปีพี่ก็ขายอย่างเนี้ยมันคือรู้เรื่องกันนะจริงๆแล้วเอาเป็นเรื่องเป็นราวพี่ไม่รู้เรื่องนะ
ว่ากับลูกค้ามันก็บ่ฮู้เรื่องคือกันลูกค้ามันก็เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้คือกันมันเป็นพวกกัน พวกแขกพวกโปแลนด์น่ะ <laughs> ลูกค้าก็ว่ามันคนอังกฤษนะจ๊ะเนาะพี่น้อง
อ๋ออังกฤษก็เขาก็โอเคนะเขาก็ดีกับเรานะที่ได้ทิปด้วยเด้ออ่า <laughs> เอ้า เฮาเฮาว่าเฮา
คิดซะว่าพี่น้องคิดซะว่าคนเกาหลีมาเว้าภาษาไทยน่ะจ้ะพี่น้อง
เฮา
มันสิเป็นแบบนั้นล่ะจ้ะมันสิเป็นแบบคาราโอเกะแบบนั้นเป็นแบบคำๆแบบนั้นนะ
จบ จบ จบแค่ป .สี่ เอาแล้วคือรู้เรื่องหมดนะเอาเป็นงานเป็นการก็บอกใครรู้เรื่องเขาใดเด้อแบบ พี่แม่ง คือมัน
มีผู้ใดเก่งคือกูบ่กูจบป
อ้าว
.สี่ กูนั่งเครื่องมาฮอดเมืองนอกแม่นบ่ล่ะยาย
ก็มันว่าแต่ก่อนหมาเห่าเครื่องบินดีๆ
พี่บ้าบ่พอกันซั่น
พี่ป้าก็บอกว่าโอ้ยฉันก็โหมีแต่คนเรียกมาดามมาดามคนเด้อ
อืม
อันนี้ระดับมาดามมาเจอกันก็ว่า
เอาเบียร์เบิดแล้วเบียร์เบิดแล้วเทเทเบียร์เทเบียร์เทเบียร์
แม่ไอ้หานี่มันก็เว้าอย่าไปไปตรงนั้นตรงนี้เด้อบอก เขาก็คุยจาก ตัดออกเด้อ เอาแท้ๆเลยนะ
โอ้ย จุก
อันดีๆก็เอาไว้เด้
อ่ะ เออ จ้ามาดามจ้ามาดามมาดามโอ้มาอยู่บ้านเมืองนอกเมืองนาเนาะเหงือดหลาย
อ้าวบ่ได้ย่านเด้อนะ
มาดามดีๆนี่เอง
ก็มาดามจ้ะเนี่ย ใครก็เอิ้นมาดามเงินก็มีนับแม่งสี่ร้อยสี่สามสี่ร้อยปอนด์
เอ้าหนูเพิ่งเห็นตาหนูมื้อนี้ตาหนูคือบ่เหมือนวะ
ตา สงสัยคิดถึงไอ้โคเสงแงเลยพี่ว่านะ
โอ้ยตายแล้วกรรมเวรเอ้ย
พี่ว่านะนะ
ไม่ได้นอนมาสองวันแล้วดูซีรีส์
ไปไหนมาอ๋อซีรีส์
ดูหนังจีนดูหนังจีนดูแม่งมานอนอีกทีก็รู้เวลาดูในไกลทีตีสี่ตีห้าเนาะ <laughs> ดูเพลิน นอนคนเดียวเนาะมันจะอะไรบ้างไหม
พี่ก็ดูว่า โอ้ย เจ้าเนี่ย ปากว่าเอออย่าเป็นโสดเสียใจใจมันคิดถึงเขาจะตายอะไร แต่ก็คือเออ
หรอ จ้าก็คิดถึงแหละเนาะบ่คิดถึงได้จังไดบ่ปันว่าถ้าบ่มีผู้ใดหาข้าวหาน้ำให้กินเลย
โอ้มันปวดเสื้อมาเลยเอามาจากอื่นนะปวดเสื้อที่ขายของที่มันที่มันนาๆนะ <laughs> มาหุ้มให้เรา โอ้ก็โอ้โหก็แต่ที่โตนมันเนาะนะนะเอ้า ว่าแม่นเฮาคงจะทำบุญทำกรรม
ตอนนี้ตนให้ ก็คิดว่ามันเป็นลูกเป็นหลานก็โอนเงินให้มันใช้มั่งสิมันไม่ได้ทำงานนะ
อ่ะก็บอกอย่างว่ามีตังค์ ตังรวยล้นฟ้าจะโอนให้มันอยู่ได้น่ะนะเอาแช่ๆเลยนะ เอ้าคนเฮาน่ะนะ หาเช้ากินคำอยู่เนี่ย
บ้านอยู่นี่กี่ปีแล้ว
ประมาณ เท่าไหร่วะ
มาพศเท่าไหร่
พศสองพันสิบอ่ะ
สองพันสิบ
สิบ สองพันสิบมั้ง
ก็สิบปีแล้วไง ก็วันตอนตอนนี้พศยี่สิบแล้ว
อ๋อยี่สิบเหรออ๋อนึกว่าเราเรานึกว่ามันมันเลยกว่านั้นใช่ไหม ว่าพี่นึกว่ามันเลยกว่านั้นใช่ไหม
สิบปีแล้วพี่น้อง
ก็บ่มีหยังดอกก็เอาอย่างนี้แหละ
สิบปี
ก็เอิ้นมาดามมาดาม บ่รวยบ่จนก็อยู่ปานนี้แหละ ไปขายของเมื่อยทุกมื้อ
เดี๋ยวว่าสิมาเฮ็ดบทสัมภาษณ์ยายสัวให้ฟัง <laughs> เอามือใดที่เราบ่ทันได้ดื่มปานนี้แล้วจ้ะตอนนี้เราลิ้นพันกันแล้ว
อ้ายเอาเรื่องจริงโลดโอ้ย บ่เมาบ่เว้าดอกดอกมื้ออื่นก็บ่เว้าเด้อ
โอ้ยตายแล้ว
อ้าวแท้ๆแต่เวลาไม่เมาไม่เคยคุยคุยกับใครหรอก
โอ้ย
อันนั้นพี่เมาเนี่ยจำได้หมดนะเรื่องจริงหมดเลยนะ <laughs> เรื่องจริงหมดเลยนะอันอันเวลาเมานะ จะพูดเรื่องจริงตลอดเลยนะ
เวลาไหนที่ไม่เมา
เอาไปทำงานก็ไม่เมาเมาเขาจะได้ออกดิ
ใช่เหรอ ไม่ใช่เมาค้างเหรอ
เมาเขา เมาค้างก็มาเป็นอย่างใช่ละเขาก็ไม่ได้ว่าเด้อว่าน่าดื่มมาหน่อยก็ได้นะว่าได้
เออ ยังก็มากินกินข้าวเจ้าก็มากินนั่งไห้อยากกลับบ้านกินแต่ข้าวเหนียวขนาดที่แต้มเป็นเหล้าไอ้แต้มมากินตั้งแต่ข้าวเหนียว
เอ้า
โดนๆกินเทียนึง
เอ้ามันจะเผาฉันไหมเนี่ยเอาเรื่องจริง
อันนี้เพิ่นกินข้าวเหนียวแทนเพิ่นบ่กินข้าวเจ้าจ้ะเพิ่นกินข้าวเหนียวตลอดเลยนะจ๊ะ
เออมักเด้อน่ะบ่
ที่เมียมาปานใดเขาสั่งเพิ่นก็ต้องมานึ่งข้าวเหนียวกินนะจ๊ะเนาะ
เอาแท้ๆเด้อเรื่องจริง อันอันซื้อมาโลเนี่ยอยู่สองเดือนสามเดือนไม่หมดอันข้าวเหนียวนะโห อันยังก็เท่าไหร่กี่ถุงกี่ถุงก็ซื้อมากินอ่ะนะจริงตอนนี้โอ้ยก็
ทุกมื้อนี้กินเปียงบ่ข้าวเหนียวบ่เปียงมันบ่กินแต่เปียเบียร์เปียงมันบ่น้อง
บอกว่า เออแบบเปลืองเปลืองอยู่เปลืองเปลืองเปลืองเบียร์อยู่ว่าได้สนได้ละหาเงินเก่งตัวล่ะ
แม่น กินไปโลด ตายไปอย่าไปคอล้มกูมาเอาเด้อเบียร์
เอาแท้ๆเด้อ
เอิ้นมาดามจ้ะพวกพวกลูกค้าเขาทุกคนเขาเอิ้นมาดามนะจ๊ะเนาะ
เฮา
อยู่ได้เพราะจุดหยังจ้ะเรื่องเงินทองบ่ค่อยมีปัญหาอยู่ได้เพราะว่าเขาลูกค้ามาแต่ละคนมาดามมาดาม
อ้าวก็แม่นสิล่ะบ่แม่นย่องเด้อก็ก็หาบ่ได้ว่าหาผลประโยชน์เขาก็ขายซื้อขายมาเป็นสิบปีแล้วเขาก็อยู่ได้ ก็มีความสุขแต่ละวะ
จ้ะความสุขถ้าถ้าเกิดบ่มีคำว่ามาดามเนี่ยเราสิบ่อยู่เลยนะสิกลับเมืองไทยเลยนะเราสิบ่มาอยู่ฮอดสิบปี
แม่นแม่นความ
ที่เราอยู่เมืองไทยได้ที่อยู่อังกฤษได้ซุมื้อนี้ย้อนคำว่ามาดาม
อ้าวเรื่องจริงเด้อ
ว่าจะเตือนขึ้นไปขายของว่าจะเปิดร้านปุ๊บ มาดามเลย
อ้าวก็แม่นแต่กำลังใจมาก่อนเว้ย
เนาะก็จะเอาอะไรเนาะเด็กบ้านนอกคอกนามีคนมาเรียกมาดามจะอะไรนักหนาเนาะ เออหาได้ที่ไหนอะ
อย่าง ก็แม่นบ่
ไปไหม เออไปอยู่เมืองไทยเขาจิกชี้หน้าว่าเราอย่างนี้เนาะ
เคยไหมอัน <coughs> ขึ้นเครื่องบินเขาแต่ก่อนนะโอ้ย อันอันเปิดร้านแต่ก่อนก็เป็นเจ้หุ่นเด้อ บ่แม่น
อืม
เป็นเจ้สอสุชาติซาวนะอันผัวพาไปขี่เครื่องบินเออไปไม่ได้ขี่เครื่องบินเราพาไปดูว่าเออสนามบินมันเปิดอะไปดูกันไหมวะนะ คือเขาเราอยู่สมุทรปราการใช่ปะ
อืม
แล้วนี่อันอันแท้ๆเด้อโอ้ยหมาเห่าเครื่องบินแล้วโอ้ย ฉันจะขึ้นเครื่องบินมันเท่าไหร่วะไปพิษณุโลกนะเราอยู่พิษณุโลกนะ เออมันไม่แพงหรอกเธอเออเดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นนะ <laughs> อันอยู่ผัวเก่ามีผัวใหม่ผัวฝรั่งโอ้ยแล้วกูกูจะไปคุยกับฝรั่งได้บ่วะนะอันจบแค่ป .สี่ นะก็แท้ๆเด้อคุยบ่รู้เรื่อง
โง่กันจ้ะพี่น้อง